LEAD125 นะคะ อันนี้ก็รีวิวแบบทบทวนนะคะ ว่าแบบเขามีอะไรเด่นขึ้นมาบ้าง มีกี่สี สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกพาลูกค้าทุกท่านมาอัปเดตในส่วนของตัว LEAD125 ค่ะ เป็นรถที่บอกเลยว่าโฆษณาน้อยมากทำคลิปก็น้อยมาก แต่ยอดขายมีอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะทำคลิปเนี่ยน้อยมาก เพราะว่ารถแทบจะไม่มีให้ดูแบบครบสีเลย เลยไม่มีโอกาสที่จะทำคลิป วันนี้โอกาสดีนะคะ สาขาชาญยนต์ สาขาตัวเมืองสกลนครนะคะ อยู่ตรงสี่แยกบิ๊กซี มีรถให้ชมทั้ง 3 สีแบบครบๆเลยค่ะ นี่ LEAD125 นะคะ โฉมเนี้ยเป็นรถที่นำเข้าจากเวียดนาม ไม่ได้ผลิตในไทยนะ แล้วรุ่นนี้บอกเลยว่ายอดนิยมมากๆในเวียดนาม ยอดขายนี่ถล่มทลาย เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่นำเข้าประเทศไทยมาได้แบบจำนวนน้อยมากนะคะ หลายๆที่ไม่มีให้เห็นนะ ไม่มีจอดให้ดูแบบนี้ หรือถ้าอยากมีก็1คัน ประเภทที่แบบว่าครบ3สีแบบนี้น้อยมากค่ะที่จะมีโอกาสขนาดเซลล์เองนะคะ เปิดตัวขายมาแล้วเนี่ยตั้งแต่กลางปี 65 เอาเข้าไทยโฉมนี้นะ เอาเข้าไทยตั้งแต่เมษาปี 65 ก็คือปีที่แล้ว จนถึงปี 66 นะคะ ปีกว่าๆแล้วเนี่ยเพิ่งได้ทำคลิปแบบครบสีเนี่ยไม่น่าจะเกิน 3 คลิปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่า LEAD โฉม 2022 มี 3 สีคือสีอะไรบ้าง นี่เริ่มจากคันแรกเลยค่ะ คันริมตรงนี้ อันเนี้ยเป็น LEAD สีน้ำเงิน เป็นน้ำเงินสีเงานะคะ เบาะจะเป็นเบาะสีดำเนาะ อาจจะถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบสไตล์ dark dark นิดนึงนะคะ สีจะเป็นโทนเข้มขรึมนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงิน ซึ่งถ้าเกิดว่าโฉมแรกที่เอาเข้ามาขายในไทยเนี่ย อันนั้นอ่ะจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็คือมาทดแทนสีดำคันนั้น ให้สีน้ำเงินมา ซึ่งก็จะเป็นน้ำเงินที่แบบมีความพรีเมียมกว่านั่นเองค่ะแน่สีที่สองนี่คันที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ นั่นก็คือ LEAD สีขาว เอ๊ะ มันขาวไหมนะ คือถ้าดูนะคะเซลล์พี่นกก็มองว่ามันคือสีครีมนะคะ ตัวเนื้อ fairing นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสีครีม ตัดกับโครเมียมสีขาวนะคะ บอกเลยว่าคือมองมาแล้วแบบดูสบายตามากๆนะคะ เป็นสีที่ดูมินิมอลสบายตา แล้วก็ดูคลาสสิกเรียบหรูไปในขณะเดียวกัน มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวเบาะเป็นเบาะแบบ two-tone นะคะ ให้เบาะสีน้ำตาล เป็นน้ำตาล two-tone เนาะ ก็จะมีน้ำตาลเข้มตรงส่วนของคนขับ แล้วก็สีน้ำตาลโทนอ่อนของผู้ซ้อนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเขาเรียกอะไร rack ท้ายเนาะ ตรงนี้ซึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่ อันเดิมโฉมแรกๆเนี่ยเขาจะเจาะรูมาให้4ตำแหน่ง แต่ว่าตัวโฉม 2022 เนี่ยจะเป็นแบบ ยาวๆมาเลยนะคะ ไม่ได้เจาะรูให้แล้วเนาะอันนี้ก็จะให้ดูแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ไฟนะคะนี่นอกจากเบาะสีรถที่แตกต่างบังโคลนนะคะ รวมถึงส่วน fairing ตรงส่วนท้อง ก็ให้สีที่แตกต่างกัน อย่างสีน้ำเงินจะใช้โทนสีดำแต่ว่าถ้าสีขาวคันนี้นะคะ เขาจะให้ในส่วนของ บังโคลนแล้วก็ส่วน fairing ส่วนท้ายจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีในส่วนของปลอกแฮนด์นะคะ ปลอกแฮนด์ก็ให้สีน้ำตาลมาด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้เป็น in detail เล็กๆน้อยๆแต่จะบอกเลยว่าแบบ มันทำให้รถดูมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ ในเฉดสีที่เลือกแตกต่างกันอ่ะคันสุดท้ายสีแดงนี่ มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะเซลล์ก็จำรถไม่ได้ละเพิ่งจะเห็น <laughs> เพิ่งจะมาเห็นอีกรอบนี่แหละนะคะ อันนี้ในส่วนของสีแดง สีแดงก็จะเป็นแดงเงาเหมือนกันนะคะ เป็นแดงเงาโทนสีจะเป็นแดงค่อนข้างเข้มเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวขอบโครเมียมพวกนี้ก็ให้มาเหมือนกันนะคะ เป็นโครเมียมแต่ตรงนี้จะเป็นสีบรอนซ์เนาะ อันนี้จะเป็นสีเงินนะคะ สีก็จะมีความต่างกันนิดนึง นะคะ แล้วก็อันเนี้ยปลอกแฮนด์จะใช้ปลอกสีเดียวกันกับสีขาวนะคะ ก็คือให้ปลอกแฮนด์สีน้ำตาลมา ตัวเบาะนะคะก็เป็นแบบเดียวกันนี่มองจากโซนฝั่งนี้ก็ได้ค่ะตากล้อง นี่ถ้ามองจากฝั่งนี้นะคะ จะเห็นว่าเบาะของคันสีแดงและคันสีขาวจะเป็น two-tone เหมือนกันก็คือใช้สีน้ำตาล two-tone นะคะ แล้วก็ในส่วนของบังโคลนหลัง นะสีน้ำตาลเช่นเดียวกัน ในส่วนของ fairing ตรงท้องเครื่องนะคะ ตรงด้านหน้าตัวเครื่องตรงนี้ก็ให้สีน้ำตาลมาเหมือนกันปลอกแฮนด์สีเดียวกันเนาะอันนี้ก็โดยภาพรวมของตัวสีสันของตัวรถนะคะ จะมีแค่สีดำเท่านั้น เออไม่ใช่สิ จะมีแค่สีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ ที่ให้ในส่วนของเบาะเป็นเบาะสีดำแล้วก็ให้ในส่วนของบังโคลนท้าย ปลอกแฮนด์แล้วก็ในส่วนของตรง fairing ตรงส่วนนี้นะคะ เป็นเนื้อสีเป็นสีดำก็จะมีความแตกต่างกัน อันนี้ก็ จากภายนอกนะคะ คราวนี้สิ่งที่แบบมันต่างจากลีดที่เราเอามาขายในประเทศไทยครั้งแรกๆเนี่ยตรงไหนบ้างนะคะ เอาส่วนที่เห็นจากข้างนอกก่อน เมื่อกี้ไล่สีให้ดูแล้วเนาะว่า โฉมแรกที่เอามาเนี่ยจะมีสีดำสีขาวแล้วก็สีแดง แต่โฉมที่ขายอยู่ปัจจุบันเนี่ยสีดำตัดทิ้งใช้สีน้ำเงินแทน สีขาวยังมีแต่เป็นขาวคนละโทนนะคะ ขาวโฉมแรกจะเป็นขาวเลย แต่ขาวโฉมที่ขายปัจจุบันเนี่ยจะเป็นขาวครีมนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกที่แตกต่าง ก็จะมีในส่วนของตรงเขาเรียกว่าอะไร ตรงส่วนหน้านะคะ คือ fairing ส่วนหน้าเนี่ยใส่อันเดิมไม่ได้นะคะ เพราะว่าดีไซน์เขาเนี่ยจะให้ตัวขอบตัวพวกนี้เพิ่มมานะคะ ซึ่งทำให้รถเนี่ยดูแบบดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น จากที่มันจะดูป้อมๆใช่ไหมคะ คราวนี้เขาก็จะดูแบบ ดูดีไซน์เป็นทรงรีทำให้รถนี่ดูเพรียวมากขึ้น แล้วในส่วนของตัว ไฟนะคะ ไฟหน้าเข้ามาพร้อมกับชุดไฟหน้านะคะ เป็นแบบ 5 ดวงเนาะ โดยด้านบนเนี่ยมี 3 ดวง แล้วก็ด้านล่างเนี่ย2ดวง อันนี้เป็นไฟแบบ LED นะคะ ซึ่งในส่วนของไฟหน้าเนี่ยกับไฟเลี้ยวของเขา จะอยู่ในคนละ part กัน ไฟหน้าก็จะอยู่ด้านหน้าตรงส่วนของแบบแฮนด์บังคับเลี้ยวเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะขยับไม่ได้ แต่ว่าในส่วนของไฟหน้าเนี่ยเขาจะขยับได้ตามการเลี้ยวของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรก อันนี้ที่ขายในประเทศไทยนะคะ มี เป็นระบบแบบเดียวก็คือเป็น combined brake จริงๆไม่แน่ใจว่าที่เวียดนามน่าจะมี ABS ด้วยนะคะ แต่ที่เอาเข้ามาในไทยก็จะเป็นรุ่นที่เป็น combined brake เนาะให้ ดิสเบรกด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของล้อหลังจะเป็นตัวดรัมเบรกนะคะ โดยมีการกระจายแรงเบรกเนาะระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยให้สมดุลกัน ด้านหน้าให้ในส่วนของก็จะเป็นจานดิสเบรกนะคะ มาพร้อมกับปั๊มเบรก1 pot นะคะ เป็นของนิชชิน ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวหลบให้ ตะกล้องนิดนึง <laughs> ในส่วนของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ไม่ใช่บล็อกเดิม เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus ซึ่งอันเดิมเนี่ยเป็น ESP ธรรมดา ดังนั้นในเรื่องของแบบอัตราเร่งหรือแบบแรงบิดอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้ให้มาดีกว่ามากๆ รวมถึงในเรื่องของการลดแรงเสียดทาน ซึ่งเป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์แบบ ESP Plus ของ Honda เลยก็ว่าได้ ปริมาตรกระบอกสูบของเขานะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 124.8 cc ค่ะ ในส่วนของกระบอกสูบนะคะ ลูกใหม่เนี่ยของเขาจะมีกระบอกสูบที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าตัวโฉมเดิมเนี่ยอยู่ที่ 1.1 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงชักเนี่ยจะสั้นลงถึง 2.4 มิลลิเมตรด้วยกัน ส่งผลให้ในส่วนของอัตราส่วนกำลังอัดนะคะ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 11 ต่อ 1 มาเป็น 11.5 ต่อ 1 เพิ่มขึ้น 0.5 เลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่า ทำในส่วนของอัตราส่วนกำลังอัดได้ดีขึ้นมากๆนะคะ ส่งผลให้ในเรื่องของแรงม้าเพิ่มขึ้นด้วย แรงม้าเพิ่มเป็น 11.17 ที่ 8,500 รอบต่อนาที แล้วก็ในส่วนของแรงบิดนะคะอยู่ที่ 11.4 นิวตันเมตรที่ 5,250 รอบต่อนาที เพิ่มขึ้นถึง 0.3 นิวตันเมตรเลย ในส่วนของม้านะคะ เพิ่มขึ้นมาเกือบ 0.5 เลย ดังนั้นใครที่ขับลีดเคยขับโฉมเก่า แล้วมาขับโฉม 2022 บอกเลยว่าคุณจะได้ feeling ที่รู้สึกว่าแบบพุ่งมากขึ้น ทะยานมากขึ้น บิดติดมือมากขึ้นนั่นเองค่ะ จุดเด่นๆของลีดโฉมเดิม ก็ยังให้มานะคะ นั่นก็คือในเรื่องของ U-Box ขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดใต้เบาะกันนะคะ เปิดเบาะก็ง่าย โอ้ สูงใจจะให้เห็นความจุของ U-Box นะคะ ใหญ่อลังการจริงๆ อันนี้ก็จะค่อนข้างรกนิดนึงนะคะ ในส่วนของ U-Box นะคะ ใหญ่มากๆเลย ถือว่าเป็นกลุ่มรถออโต้ที่ U-Box ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้นะคะ ใหญ่กว่า PCX อีก อันนี้สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้ถึง 2 ใบเลย ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะคะ อันนี้เนาะก็โฉมเดิมก็ใหญ่ โฉมนี้ก็ใหญ่ แล้วก็ปรับดีไซน์ในพวกเหลี่ยมมุมต่างๆอะค่ะจากเดิมสามารถจุของได้ง่ายมากขึ้นนี่ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ U-Box แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มี Stop Seat นะคะ ตรงนี้ ระวังเวลาเปิดนิดนึง เดี๋ยวแบบถ้าเกิดว่าเปิดก็เปิดให้สุดนะคะ ไม่งั้นอาจจะล่วงกระแทกมือหรือศีรษะได้ขออนุญาตเก็บของไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ อันนี้ก็ในส่วนของ U-Box แล้วก็ในส่วนของ น้ำมันนะคะ ตรงนี้เนาะไม่แน่ใจว่าเปิดได้ไหม เปิดได้ ลดมากเลยนะคะ ในส่วนของการเปิดฝาถัง ผู้ขับขี่ไม่ต้องลงจากตัวรถนะคะ สามารถกดตรงตำแหน่งนี้ได้เลยนะคะตำแหน่ง Fuel ตรงนี้เขาก็จะสไลด์เปิดออกมา แล้วก็จะสามารถเปิดเพื่อเติมน้ำมันได้นะคะ ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ 6 ลิตร วิ่งได้ประมาณ 270 กิโลนะคะ อันนี้ตามอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ทาง Honda ได้ตรวจวัดมาตรฐานมาแล้ว แต่ไม่ใช่จากการใช้จริงนะ ก็จะอยู่ประมาณ 270 กิโลนะคะ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของตัว Lead เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อลิตรหรือ 56 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูก่อน เขาจะมีในส่วนของ Eco Sticker นะคะให้มา นี่ตรงนี้เขียนว่าเท่าไหร่ 52.6 นะคะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตรเนาะ แล้วมีอะไรอีกนะคะ ที่เพิ่มจากตัว 2020 21 นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านข้างฝั่งซ้าย อันเดิมเนี่ยจะเป็นแบบ USB Type A แต่อันเนี้ยจะเป็น Type C นะคะ สามารถชาร์จแบตได้ไวขึ้น นี่ แล้วก็เมื่อกี้พูดไปเราก็ลืมเนาะว่าในส่วนของตัว ระบบสตาร์ทนะคะ เราเห็นปุ่มสตาร์ทเห็น controller แล้ว แน่นอนว่าโฉมล่าสุดเนี่ยเขาให้นี่เลยค่ะ Smart Key ค่ะนี่เป็น Smart Key ให้มานะคะ เหมือนรถพวก PCX เหมือนแบบสกูปปี้ขับทเวลเลย ให้ในส่วนของ Smart Key มาโฉมเดิมเป็นกุญแจแบบไขแบบเสียบ แบบ key shutter อันนี้ให้แบบ Smart Key มา ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มเลยก็ว่าได้ค่ะ ในส่วนของ Lead 125 นะคะ อันนี้ก็รีวิวแบบทบทวนนะคะ ว่าแบบเขามีอะไรเด่นขึ้นมาบ้าง มีกี่สีนะคะ แล้วก็ จุดเด่นหลักๆมีอะไรบ้าง เหมาะแก่การใช้งานไหมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัดในส่วนของ PCX ออกไป Lead 125 เป็นรถออโต้อีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าคุ้มราคามากๆ ทั้งในเรื่องของออปชันที่ให้มา สเปคที่ให้มา แล้วก็อรรถประโยชน์ที่ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น U-Box ที่ใหญ่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ค่อนข้างดี รวมถึงราคาที่ไม่แรงมากนะคะ ราคาตัว Lead เฉลี่ยเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ประมาณ 60,000 ถึง 64,000 นะคะ ของที่ชาญยนต์ก็ราคาขึ้นลงแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่น แต่ว่าช่วงนี้นะคะเดือนมิถุนายนของเราเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่ะ ในส่วนของเงินสดจะอยู่ประมาณที่ 62,000 นะคะ เบ็ดเสร็จรวมในส่วนของทะเบียนพรบพร้อมเล่มเรียบร้อยค่ะ อยากเป็นเจ้าของอาจจะต้องรีบนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ารถมีไม่ได้เยอะมาก ถ้าเกิดว่ามาแล้วทันก็จะได้รถไปขับเลย แต่ถ้าเกิดว่ามาแล้วไม่มีสีที่ถูกใจ อดใจรอหน่อยนะคะ เป็นรถนำเข้าจากเวียดนามค่ะ ขอสั่งแป๊บหนึ่งก็รออยู่ประมาณ 1 เดือนค่ะ ไม่น่าจะเกินนี้จากค่าเฉลี่ยนะคะอ่ะสำหรับคลิปต่อไปมีรถรุ่นไหนมาให้ชมนะคะ กดติดตามเอาไว้นะ แล้วคุณจะไม่พลาดรถรุ่นใหม่ๆ พร้อมโปรโมชั่นดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตกล่าวว่าสวัสดีค่ะ